กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมอีกแล้ว LeoNevermore กับเกม Dead by Daylight วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ สิบสาม เดือนมีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เขาบอกว่าเป็นวันที่โชคร้าย วันนี้นะครับ ฆาตกรที่ผมจะมาเล่นก็คือ The Shape นะครับ หรือที่เรารู้จักกันในนาม Halloween นะครับผม ไอตัวนี้เลยนะครับ หน้าขาวๆนะครับ โอ้โห น่ารักไหม ก็มีความน่ารักอยู่พอสมควรนะครับ ก็ไม่รอช้านะครับ เราไปลุยกันเลยดีกว่า ไป เอาเลยครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำการเจอห้องที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ไป เราไปลุยกันเลย เอ๊ะ เสียงอะไร อยู่ใกล้หู เฮ้ย ดีจ้า ไก่น้อย ป๊อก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  ไก่เหรอ ไม่ใช่ แรงนี่ โอ้ <laughs> อะไรกัน อย่างแรกเลยนะครับ หาคน โอ้ เหมือนจะเจอเลยนะครับผม ยืนดูตรงนี้แหละ ยืนดูแบบเนียนๆ สามคนเลยนะครับ ขึ้นยังไว โอ้ ทำเครื่องระเบิดด้วย เอ๊ะ เหมือนเขาจะยังไม่รู้ตัวนะครับผม สี่คนเลย ไป เราไปกันดีกว่า มา มา มาหนึ่งศพครับผม ล้มหนึ่งครับ ล้มหนึ่ง แน่คนที่สองวิ่งไปไหนล่ะจ๊ะ มานี่เลย เดี๋ยวนี้แค่มอนไอ้หนุ่ม อุ้ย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  ล็อกหลบ ล็อกหลบ ล็อกหลบไม่ทันพี่หรอกไอ้น้อง อืม แขนบี้มันยาว หาต่อเลยนะครับ โอ้โอ้ มันจะมีคนอยู่ข้างหลังนะครับผม โอ้โห ทำเครื่องระเบิดอย่างนี้ อยู่ไหนจ๊ะ อ้าว หายไปไหนแล้ว หยิบเครื่องก่อนเลย อืม เอาไปแขวนก่อนเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวมันจะไม่ได้แขวนเอา ไป แขวนไหนที่แขวนตรงนี้แล้วกัน มานี่ ไป หนึ่งศพครับผม ไม่สิ <laughs> มาครับ แฟนไหนดีจ๊ะ อุ้ยอุ้ยตรงนู้นตรงนู้นใกล้กว่านะครับผม มามามา โอ้มีการช่วยกันเกิดขึ้นนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะ โอ้ ถึงเครื่องซ่อมเครื่องระเบิดนะครับผม อย่าเอาแล้วนี่คุณยืนผมก็ดูดอ่ะ เออ มา ไล่เลยดีกว่ามา หนีพี่ไม่พ้นหรอกจ้า มันนี่ใจ โดดตามครับผม มา วิ่งกลับหลังคิดว่าพี่ยังไม่เห็นเหรอจ๊ะ คิดว่าพี่ไม่รู้เหรอ ไม่โดนนะครับผม ไม่โดดตามหรอก อืม อุ้ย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  รนนะครับรน สเต็ปล่ะ สเต็ปนี้สุดยอดอ๋อ ไป เล่นเก่งแบบนี้ต้องให้รางวัลซะละ มานี่มานี่ มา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  แขวนไป หาต่อครับผม โอ้ทำเครื่องระเบิดด้วย ขออนุญาตถีบเครื่องก่อนนะครับ คือ ไม่คิดจะมาช่วยเพื่อนเลยเหรอ มาหน่อยมะ โอ้ซ่อมอยู่ข้างบนนะครับ เราเห็นแล้วนะครับ เหมือนเขาจะรู้ตัวแล้วนะครับ เราก็จะดูด ดูดไปเรื่อยๆนะครับผม ขอดูดหน่อยจ้า ขอดูดหน่อย ขอดูดหน่อย มานี่แล้ว มานี่แล้ว ดูด ถือไม้ด้วย มา ไปไหน ไปไหน ขอดูหน่อย มา เต็มแล้วนะครับผมไล่เลยดีกว่า มานี่ มานี่เร็ว มานี่เร็ว I'm coming for you Go die ไป ลงไป ข้างล่างกันดีกว่าเนาะ อยู่ข้างบนมันหนาว อยู่ข้างล่างไงอบอุ่น ไป เหลืออีกสองคนแล้วนะครับ อยู่ไหนกันจ๊ะ อืม โอ้ เหมือนจะ รักษากันแล้วนะครับผม อยู่เรียบร้อย เฮ้ย โอ้โห อยู่ดีๆก็เจอ งอ ดวงอะไรมันจะดีเบรน วิ่งต่อไป วิ่งไปเรื่อยๆ วิ่งไปเรื่อยๆ โอ้โห ข้ามตามอย่างนี้ต้องข้ามตาม ดูด ดูด โอ้ยทางโล่งๆอย่างนี้ต้องดูดนะครับผม ขอดูหน่อย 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 ดูหน่อย ดูหน่อย ดูหน่อยจ้า ติบไหม มา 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 มาหนี มาหนี จัดเลยครับผม วิ่งไปไหนจ๊ะ วิ่งให้ทันพี่นะน้อง พี่เข้ามาใกล้ๆแล้วนะจ๊ะ ทันพี่เปล่า ทันพี่หรือเปล่า ไม่น่าทันนะสภาพนี้ ขาสั้นเนาะ ไม่เป็นไรเนาะ ไป เดี๋ยวพี่จะพาไปแขวน เอาตรงไหนดีเราอะ เอาตรงนี้ดีกว่า มา เลือกมากเดี๋ยวไม่ได้แขวนนะครับ โอ้มันจะซ่อมกันอยู่ข้างบนนะจ๊ะ ทำเหมือนพี่ไม่รู้เลยนี่ อืม เนียนกันจังเลย มานี่เลยนี่ มานี่ มานี่ อืม ไม่ต้องจิ้ม เดี๋ยวเจ็บ ดึงเอา เราก็ไม่ได้ใช้ความรุนแรง เราก็มีความอ่อนโยนอยู่ โอ้ วิ่งกันจ้าละวันเลย ตามจ้าตาม อยู่แถวนี้เลยจ้ะ โอ้ ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ อยู่ไหนกันนี่ โอ้อยู่ข้างบนนะครับผม ดูด ดูด ดูดยาวๆ ดูดยาวๆ ดูดสักเกือบเต็มเลย มานี่ อือหือ เน้นๆ ต่อไปนะครับ หาคนสุดท้าย คนสุดท้ายแล้ว อยู่ไหนจ๊ะ อืม มีแทงหลังด้วย เจ็บจึกเลยจ้า มันเจ็บเข้าถึงสวงนี่ ทำไมแทงหลังกันอย่างนี้ล่ะ เอ๊ะ ไปไหนแล้ว Where are you วิ่งไปนู่นแล้วนะครับ ขึ้นบน ผมว่าขึ้นบนต้องมีลงล่าง นั่นไง ขึ้นบนต้องมีลงล่าง อืม หาคนสุดท้ายต่อเลยนะครับ คนสุดท้ายอยู่ไหนจ๊ะ โอ้ เจอแล้วนะครับผม เนียนจริง เนียนจริง พี่ให้จึกหนึ่ง พี่ให้จึกหนึ่ง เหมือนจะจบแล้วนะครับ หรือเปล่า เรามาลุ้นกันดีกว่ามา ไปจ้า หลุดไหม เราต้องเฝ้านะครับ เดี๋ยวเขาหลุดได้นะครับผม โอ้ เขายอมแพ้นะครับ ไป เราไปขึ้นสวรรค์กัน Let's go ไปจ้า ฝันดีนะจ๊ะ บ๊ายบาย โอ้โห อะไรมันจะเร็วเบอร์นี้ โอ้ยเครื่องยังซ่อมไม่ทันเสร็จกันเลยนี่ แต้มน้อยๆแน่ๆเลย ไม่เป็นไรนะครับ อุ้ยหลุม โอ้โห หลุมอยู่ตรงนี้ ทืบ โอ้โห เกิดได้น่าเกลียดมากหลุม โอ้โห อะไรกัน โอ้ สุดยอด สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ หากชอบอย่าลืมกดไลค์ และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ หลับฝันดีครับ Good night.